ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตอนนี้เรามีแสดงการสนับสนุนด้วย Super Thanks มาแล้วถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราช่องเกี่ยวกับให้ความรู้และมีประโยชน์หลายอย่างก็สามารถกดตรงนี้ให้เราได้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมนะ
สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้คริปโต วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับการแจกรหัสเน็ตฟรีอีกแล้ว อี พี ก็ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ด นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูเน็ต เอ เอส นะครับก็สามารถไปดู อี พี ที่เก้าสิบสอง หรือ อี พี ย้อนหลังได้นะครับท่านผู้ชมก็จะตามนี้ที่กับผมบอกท่านผู้ชมไปเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะโอเคครับผมก็นั่นแหละนะครับในวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูกันเลยว่า ในวันเนี้ยที่ผมนะจะทำการอ่ะเขาเรียกว่า อ่าบอกรหัสเน็ตฟรีท่านผู้ชมไปนะครับก็มาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะในวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะ โอเคก็อย่างแรกเลยนะผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมอีกหนึ่งรอบด้วยนะก็เพื่อไป โอเคนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเลยโอเคท่านผู้ชมก็มาดูกันนะว่าสำหรับ เน็ตฟรี TRUE วันในวันนี้ที่ผมจะบอกท่านท่านผู้ชมอ่ะก็คือสามารถกดตามผมได้เลยนะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะเป็นยังไงนะโอเคตัวแรกในวันนี้ที่ผมจะมาบอกท่านผู้ชมก็จะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามแปดสี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้จะเป็นเน็ตสิบกิกนะใช้งานได้สามสิบวันสามารถลองกดสมัครตามผมที่ผมบอกท่านผู้ชมได้เลยนะ เออ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรก็รอได้เลยนะครับผมนะไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนั่นแหละนะครับและตัวที่สองในวันนี้ก็จะเป็นดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้ก็เป็นเน็ตหนึ่งกิกนะใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันแล้วแต่เราเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับท่านผู้ชม โอเคนะ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเน็ตตัวที่สามในวันนี้ก็จะเป็นดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตห้ากิกใช้งานได้ห้าวันนะครับผมไม่รู้นะว่าตัวนี้ยังใช้งานได้ป่ะแต่ผมบอกเลยนะครับก่อนใช้งานได้จริงนะครับผมก็ใช้มันจะเป็นโปรของวันพ่อแบบไม่รู้นะครับอันนี้ก็น่าจะใช่นะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะสามารถลองกดดูได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมนะ และเน็ตตัวที่สี่ในวันนี้นะครับที่ผมจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับก็นะก็คือตัวนี้เลยนะครับ มันจะเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมจะออกตัวนี้จะเป็นโทรฟรีก็สามารถลองดูได้ถ้าใครอยากโทรฟรีนะก็น่าได้จริงแหละนะสำหรับโทรฟรีก็แล้วแต่เราเลยนะครับผมนะตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็โอเคครับท่านผู้ชมแล้วเน็ตตัวที่ห้าในวันนี้นะที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับก็คือตัวที่ห้ามาก็คือกดตามผมได้เลยนะครับก็จะเป็นนะครับ ดอกจันนะครับผมนะเก้าสามห้าดอกจัน ห ห้า เอ้ยดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมจะออก ตัวนี้จะเป็นเน็ตอยู่ที่สองกิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ก็สามารถดูหนังฟังเพลงแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมนะไม่มีอะไรมากหรอกนะเออ ก็จะตามนี้เลยนะครับผมนะสำหรับเน็ตตัวที่ห้าในวันนี้นะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมและและเน็ตตัวที่หกเออเน็ตตัวที่หกเลยนะเน็ตตัวที่หกเลยก็จะเป็นดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมตัวออก ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะตามท่านผู้ชมเลย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับก็สามารถนะครับลองกดไปดูย้อนหลังถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะก็ลองดูได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมนะก็ตามนี้ตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเต้คริปโตของเราด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะเอาอะไรที่มีประโยชน์มาบอกท่านผู้ชมอีกก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับโอเคท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับกับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมโอเคครับแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม